สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องทุกๆท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับวิลัยให้โชค ครับวันนี้ช่วงบ่ายๆครับของวันที่ สามสิบ กรกฎาคมครับ สิบห้า เอฟ ซี ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางครับ ของ เลขลับวงในครับ มาหอดมาถึงกันแล้ว สรุปโค้งสุดท้ายกันเลย เลขลับวงในครับประจำงวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ว่าแนวทางตัวเลขของ เลขลับวงในนะครับ อ่าสิได้ตัวใดเพื่อนสิได้ตัวใดมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทางช่องคุณพ่อคุณแม่ครับ เอฟ ซี ครับคุณพ่อคุณแม่เขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ เอฟ ซี สิบ่พลาด ข่าวสารแนวทางจากทางช่องนะครับ อ่ะครับช่วงบ่ายๆครับแรงๆมาพบมาเจอกันที่ บ้านสวนกันนะครับ เอาตัวเลขแนวทางสรุปโค้งสุดท้าย ครับแต่ละสำนักมาฝากกันนะครับถือว่าเป็น โค้งสุดท้ายกันเลยนะครับมือนี้นะครับ เลขลับวงในนะครับสรุปมาแล้วนะครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับมักชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่องนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ อ่าย้ำกันอยู่ตลอดนะครับเรื่องกดกระดิ่งแจ้งเตือน อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางครับ เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เฮา เอฟ ซี ทุกท่านสิบ่พลาดข่าวสารกัน อ่าครับสำหรับตัวเลขนะครับ เลขลับวงในนะครับ ขอบอกล่วงหน้าเลยว่าบ่หลายคู่นะครับ เอฟ ซี เป็นบนล่างนะครับ วงกลมเน้นให้ พร้อมเลย นะครับเพราะว่าช่วงบ่ายของวันที่สามสิบกรกฎาคมครับมื้ออื่นสามสิบเอ็ด แนวทางรัฐบาลก็ประกาศผลกันแล้ว เอาครับสิเป็นตัวได้นั่นเขาไปเบิ่งไปชมพร้อมกันครับ สำหรับเลขลับวงในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมครับ นี่นี่ครับเป็นตัวเลขครับแนวทางครับ เลขลับวงในครับ สามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ แนวทางเป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮาครับ แนวทางเป็นบนล่างครับ วิ่งบนล่างเจ็ดเม็ดเดียวครับเจ็ดเม็ดเดียว แนวทางมีสามคู่นะครับ มีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ อ่าเจ้าของแนวทางเพิ่นครับวงกลมไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองนะครับเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แล้วเพิ่นเขียนกำกับบอกเลยว่าครับว่าให้หนักล่างนะครับก็คือ ให้เน้นหนักไปทางล่างนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮา ให้เน้นหนักไปทางล่างนะครับนี่เป็นตัวเลขแนวทางครับ เลขลับวงในอ่าสำหรับ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับอ่า อยากให้ทางช่องเฮานะครับอ่ารออยู่ตามแนวทางสายเจ้ามือครับรอนะครับก็คงสิบ่เกินช่วงแรงๆนี่นะครับเดี๋ยวเพิ่นคือส่งอ่าเพิ่นก็สิส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับรอนะครับรอเดี๋ยวเพิ่นส่งมานะครับทางช่องเฮาสิอัปเดตอ่าลงคลิปให้ เอฟ ซี ทางช่องทันทีเลยสำหรับสายเจ้ามือนะครับอ่าสำหรับเลขลับวงในนะครับสามงวดติดแล้วนะครับ เอฟ ซี คือสิจำกันได้สามงวดติดแล้วนะครับงวดที่สองงวดที่สามที่ผ่านมานั่นก็คือหกสองนะครับแนวทางตัวเลขนะครับเลขลับวงในงวดถัดไปนั่นก็คือศูนย์สามศูนย์ห้านะครับอ่าศูนย์ห้านะครับเด็กลับวงในการสรุปง่ายๆคือสามงวดติดแล้วครับสามงวดติดงวดที่ผ่านมาคือหกสองนะครับเอามักชอบแคปหน้าจอไว้พิจารณาเปลี่ยนแนวทางครับฝากตอนกันอ่าช่วงบ่ายๆของวันที่สามสิบกรกฎาคมครับอ่ามาถ่ายทำกันอยู่ที่บ้านสวนนะครับออกมาอ่าเกียร์ไก่เกียร์เป็ดเกียร์หมูนะครับอ่ามีไก่สวยงามแน่มีไก่พื้นเมืองแน่นะครับอ่านะครับตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้ครับอีกรอบหนึ่งอ่าทวนตัวเลขให้คุณพ่อคุณแม่เฮาฟังอีกรอบหนึ่งนะครับเลขลับวงในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคือมืออื่นนี่นะครับอ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับวิ่งบนล่างเจ็ดเม็ดเดียวครับแนวทางเด่นไปที่เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ครับวงกลมไปเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเพิ่นบอกว่าให้นักล่างก็คือให้เน้นนักทางล่างนะครับอ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยครับตัวเลขแนวทางอ่าสำหรับสายเจ้ามือล่อเด้อครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับล่อนะครับอ่าครับนี่เป็นภาพบรรยากาศนะครับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยครับเป็นภาพบรรยากาศอยู่บ้านสวนนะครับช่วงบ่ายๆแรงๆนะครับออกมาให้อาหารไก่นะครับแล้วก็คือฮอด เอฟ ซี นะครับได้เอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนกันนะครับบ้านสวนมีสวนยางครับฝั่งนี้ก็สิเป็นเลี้ยงไก่สวยงามนะครับเนี่ยครับไก่สวยงามเห็นคนมาบ่ได้ครับอ่ามาเลยนะครับนะเป็นสิมาครับนี่ไก่สวยงามเลี้ยงไว้เบิ้งครับเลี้ยงไว้ฟังเสียงขันอ่าส่งเศร้าๆกันนะครับครับทางแอดวิไลสีนอนอยู่สวนยางนะครับอ่านอนอยู่สวนยางนะครับนี่ครับเป็นภาพบรรยากาศ ฝั่งนี้เป็นไก่สวยงามนะครับ นะครับ เลี้ยงไว้เบิงนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าเลี้ยงไว้เบิง ไปฟังเสียงขัน ว่าหลายตัวนะครับเออ ตะกี้หลายอยู่ครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี หลายเป็นเศร้าสามสิบครับ มาช่วงนี้เพิ่นมาถืออ่าพายุเข้าบ่อยนะครับ อ่าป่วยตาย ลมตายไปน้ำนะครับเสียดายนะครับ ไปซื้อมาจากทั้งเมืองขอนแก่นนะครับ ซื้อ มาเลี้ยง เบิงสวยงามนะครับ ตะกี้หลายนะครับ เอฟ ซี อ่าครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับอย่าพาเบียร์กันนะครับการทำคลิปสดนะครับ อ่าเบิง สภาพพื้นที่นะครับผ่อนคลายอารมณ์ไปนํ นะครับ นี่ก็เป็นต้น กระเซาสีดานะครับกระเซาสีดา นะครับอ่านี่กระเซาสีดา ปลูกไว้ที่ต้นยาง นะครับ นี่ครับ ปลูกไว้เพื่อความสวยงามนะครับ หลายอยู่นะครับ เอฟ ซี หลายหลายต้นอยู่นะครับปลูกไว้ อ่าลูกไส้ได้มามาปลูกนะครับ อ่าเนี่ยครับ บ่าวกุ้งผ้ารวย ครับบ่าวกุ้งแดนอีสาน นะครับ เพิ่นทำ อ่าสองสองทางนะครับบ่าวกุ้งผ้ารวยอ่าสองแนวทางแล้วก็ สองท่องเที่ยวเพิ่นนะครับบ่าวกุ้งแดนอีสานนะครับ อ่ากดติดตามได้นะครับ สำหรับบ่าวกุ้งแดนอีสานผู้มักคลิปท่องเที่ยว เขาไปเบิ่งได้เลยนะครับ ช่อง YouTube พิมพ์คำว่าบ่าวกุ้งแดนอีสานนะครับ นี่ครับกระเซาสีดา อาครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮา อ่าหวังว่าคือสิแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เลขลับวงในนะครับวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวครับ อ่าแนวทางมี เจ็ดสอง ครับ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดศูนย์ เด่นไปที่เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่คือสิจำกันได้ว่าหลายคู่ เพิ่นว่าให้นักลางนะครับ อ่า เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เฮามักชอบกับพิจารณากัน บ่มักปล่อยผ่านนะครับทางช่องเสนอเป็นแนวทางครับ อ่าสำหรับเจ้าของตัวเลขเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางแต่ว่าสามงวดติดแล้วนะครับ สำหรับเลขลับวงใน นะครับงวดที่สี่สี่เดือนต่อบอเฮามาล่อลุ้นกันนะครับ อาสุดท้ายนี้นะครับเฮามาจากล่ากันด้วยภาพบรรยากาศนะครับ อ่าอยู่ที่บ้านสวนนะครับกระเซาสีดา นะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องอยู่ดีไม่แห้งครับสุขๆมันๆร่ำรวยกันมืออื่น ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ